สวัสดีนะครับ สำหรับหวยฮานอยปกตินะครับ สูตรลับง่ายๆนะครับสำหรับหวยหวยฮานอยปกติ ล่างนะครับเราสังเกตดูได้เลยนะครับตั้งแต่งวดยาวไปเลยนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออกหกสิบนะครับล่างนะครับเน้นล่างให้เราดูหลักหน่วยนะครับเนี่ย เป็นเลขคู่หรือเลขคี่เลขคู่ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับอ่าคู่นะงวดต่อมาเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีเลขคู่ติดอยู่นะครับเนี่ยก็คือสี่นะครับ ต่อต่อมาก็ดู ให้ดูหลักหน่วยนะครับนี่หน่วยเป็นคี่เห็นไหมต่อมาก็เป็นคี่นะครับหน่วยเป็นคี่ คี่ มาเรื่อยๆนะครับคี่คี่อ่า นี่ครับนะถัดมาห้าเป็นคี่ก็ออกเจ็ดนะครับเข้าเจ็ด หน่วยเป็นสี่เป็นคู่นะครับงวดถัดมาก็ต้องมีเลขคู่นะครับ ดูตามเลยนะครับเจ็ดคี่นะครับเห็นไหมครับก็มา มีหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับเข้าอีกแล้วนะครับแปดก็สี่นะครับสี่ก็หกนะครับ หกก็แปดนี่เข้าคู่เบิ้ลทั้งสองตัวเลยนะครับนะครับกี่งวดนะครับเยอะมากนะครับ นับไปเลยครับกี่งวดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับล่างข้างล่างก็ยังใช้อยู่นะครับต่อก่อนหน้านี้นะครับทีนี้ฉะนั้นมาดูรอบล่าสุดเลยนะครับ เมื่อวานออกสองแปดนะครับเป็นเลขคู่นะครับ ฉะนั้นวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับล่างฮานอยก็ต้องติดเลขคู่มานะครับ ครบเลยนะครับดูนะครับนี่สี่ หก แปด สองครบหมดเลยนะครับ โอกาสที่จะเป็นเลขคู่สูงมากเลยนะครับก็เอาไปรูดนะครับสอง สี่ หก แปดนะครับ ก็ให้เน้นหกกับสี่นะครับฟันหกนะครับรูดรูดหก แล้วก็การรูดที่เป็นหลักเป็นเลขคู่นะครับฮานอยนะครับโอเคนะครับฮานอยยี่สิบสี่รูด ล่างรูดสอง สี่ หก แปดนะครับสวัสดีครับ